มีด้วยกัน 5 นโยบาย 1 โคราชอีสานคือระเบียงเศรษฐกิจใหม่ของประเทศไทย ชอบไหมครับ 2 โคราชเป็นเมืองคมนาคมที่ทันสมัย 3 โคราชเป็นเมืองท่องเที่ยวของโลก เป็นเมืองท่องเที่ยวอินเตอร์ 4 โคราชเป็นเมืองผลิตอาหารป้อนโลก และ 5 โคราชน้ำต้องไม่ท่วม น้ำต้องไม่แล้ง น้ำประปาในเขตเทศบาลต้องเพียงพอ 5 ข้อ 5 นโยบายนี้คือโคราชโนมิก โคราชโนมิก ขอเสียงเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยครับ วันนี้ผมฝากการบ้านไว้ด้วยนะ ช่วยไปคิดต่อ ช่วยไปคิดต่อ ว่าจะทำยังไงให้สำเร็จ ช่วยไปบอกต่อๆ แล้วก็ช่วยให้ความคิดเห็น อันนี้ดีไม่ดีคุณสุวัจน์อันนี้มันมีจุดอ่อนตรงนี้นะ คุณสุวัจน์ตรงนี้มันต้องมีจุดแข็งตรงนี้มันต้องเติมตรงนี้นะ ช่วยกันต่อยอดขยายแนวความคิด เพื่อให้เกิดแนวร่วม